โอเค
วันนี้จะนำเสนอเรื่องกระเจี๊ยบแดงนะครับ กระเจี๊ยบแดงนะครับ รหัสพันไม้ เจ็ดขีดสามศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ขีดศูนย์ศูนย์สี่ขีดศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ ลักษณะต้นกระเจี๊ยบแดงนะครับ จะเป็นพืชล้มลุก ลำต้นเป็นทรงพุ่ม แล้วก็จะมีผิวเรียบ กิ่งจะออกตั้งแต่โคนลำต้น แล้วก็ต้นอ่อนจะมีสีเขียว ต้นแก่จะมีสีแดงหรือแดงอมม่วง ใบเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับ มีขนปกคลุมทั่วใบ เป็นแฉก สามถึงห้า แฉก แล้วก็ปลายใบแหลม โคนใบมน ขอบใบจะเป็นจากฟันเลื่อย ดอกเป็นดอกเดี่ยวออกตามซอกใบ เมื่อดอกบานจะมีสีเหลืองหรือชมพู กลางดอกจะมีสีแดงเข้ม ผลเป็นผล เป็น เป็นผลแห้งแตกได้รูปไข่ มีกลีบเลี้ยงสีแดงเข้ม หุ้มอยู่ เมล็ด รูปไตสีน้ำตาลเข้มครับ
ประโยชน์ของกระเจี๊ยบแดง ดอกขับปัสสาวะ ใบขับเสมหะ ยอดเป็นยาบำรุงธาตุ กลีบเลี้ยงขับนิ่วไต ผลลดไขมันในเส้นเลือด เมล็ดบำรุงกำลัง ขับเหงื่อ ทั้งต้นเป็นยาฆ่าพยาธิตัวจี๊ดค่ะ
ธาตุอาหารที่กระเจี๊ยบต้องการนะคะ ได้แก่ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมค่ะ ไนโตรเจนจะช่วยในการเจริญเติบโตของกิ่งก้านใบทำให้ใบเขียว ช่วยเพิ่มกรดทำให้กระเจี๊ยบเนี่ยมีรสเปรี้ยวค่ะ ฟอสฟอรัสนะคะ จะสะสมอยู่ในเมล็ดค่ะ ควบคุมการออกดอกผล แล้วก็การงอกของรากค่ะ โพแทสเซียมค่ะ จะช่วยสะสมน้ำตาลในผลไม้ค่ะ ปริมาณธาตุอาหารที่กระเจี๊ยบต้องการนะคะ ก็คือ N ต่อ เค สอง โอ ห้า แล้วก็ต่อ เค สอง โอ ค่ะ การเพิ่มมูลค่ากระเจี๊ยบนะคะ เราจะทำเป็นน้ำกระเจี๊ยบค่ะ โดยขั้นตอนวิธีการทำนะคะ เราจะนำผลของกระเจี๊ยบค่ะ มาแกะเมล็ดออกแล้วก็ตากแห้งค่ะ พอตากแห้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปต้มค่ะ ต้มประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีค่ะ ก็พอต้มเสร็จแล้วจะเติมน้ำตาล แล้วก็เกลือค่ะ ขอบคุณค่ะ